ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเราชื่นบาน
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ก็เอาเป็นว่า ปีนี้ ในบรรยากาศของการชิมอินทผลัมได้ทานกันอย่างทั่วหน้าไหม <laughs> ถามเป็นคำถามที่ต้องถามนะครับ บางคนก็จะบอกว่าเอ้ยก็ได้กินหลากหลายสายพันธุ์อยู่ แต่บางคนก็หลายคนก็บอกว่าไอ้สายพันธุ์ที่วิเชียรทำเนี่ยไม่เห็นได้กินเลย <laughs> มันหมดไปนะครับ
แดงขนาดนี้สิท่านผู้ชม <laughs> โคไนซี่โคนี้เอา สะดุดตัวเองนะเชียน นะครับ เอ้าโคไนซี่ท่านผู้ชมสีแดงแดงลูกใหญ่ๆนะแต่ก็ต้องเรียนกันบอกว่าเอกลักษณ์ของเรา นะครับโคไนซี่เนี่ยก็คือ จะมีฝาดน้ำนิดๆนะ และก็จะหวานชุ่มคอตามเลยล่ะนะครับฝาดน้ำนิดๆหวานชุ่มคอตามนั่นก็คือเอกลักษณ์ของโคไนซี่นะครับท่านผู้ชม อินทผลัมสายพันธุ์โคไนซี่เนี่ย ตอนที่แก่จัดจะหวานกรอบอร่อยนะครับแล้วก็มีรสฝาดขออภัยมีรสชาติติดฝาดเล็กน้อยติดฝาดแต่ว่าบางคนก็จะไม่รู้ว่ามันฝาดเพราะมันหวานมาก หวานฉ่ำขึ้นมาอร่อยนะครับหวานกรอบอร่อยแต่เวลาที่เราปล่อยให้ถึงจนเขาสุกไปแล้วเนี่ย ท่านแช่ตู้เย็นเอาไว้เนื้อเขาเนี่ยโอ้โหไม่เละครับ จะนึบๆหวานชื่นใจสดชื่นเลย ความอร่อยแบบนี้ต้องยกให้เขาเลยนะครับ สายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์นี้โคไนซี่ท่านผู้ชมนะครับมีไว้สวยงามกรอบอร่อยเลยท่านผู้ชมครับ
นี่คือต้นโคไนซี่ครับพี่น้องที่เคารพครับ โคไนซี่โคไนซี่ มีอยู่2 4 6 8 10 ต้นนะครับ10 ต้น ผมมาจัดโปรโมชั่นเนี่ย5แถม1 10ตรงนี้อ้าว10ก็แถม2สิครับ <laughs> อ้าว ต้นใหญ่ๆกระถางใหญ่มีกระถางใหญ่อยู่4ต้นนะท่านผู้ชมนอกจากนั้นก็จะเป็นในถุงนะในถุงดำนี่ ท่านผู้ชมใหญ่สวย นะครับโคไนซี่รุ่นพัฒนาของเราเนี่ยมันใหญ่ สวยงาม เจริญเติบโตเป็นอย่างดี นะครับท่านผู้ชมครับ ต้นตัวเมียต้นตัวเมีย ผมรวบใบเก็บไว้ให้ท่าน รวบใบเก็บไว้เพื่อที่จะป้องกันการคายน้ำและที่สำคัญคือให้รากได้เดินดีแล้วค่อยจัดส่งให้ท่านไปนะครับไม่ต้องผิดหวังกันงานนี้จัดให้ท่านกันไปเลยนะครับเอ้าให้ดูต้นกันเต็มๆนะ โคไนซี่ท่านผู้ชมที่เคารพครับ สายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดีติดฝาดนิดๆนำหน้าและก็จะหวานชุ่มคอตามนะเอกลักษณ์ของโคไนซี่เขาละนะท่านผู้ชม ต้นใหญ่ๆต้นใหญ่ๆสวยๆนะครับเอาไปปลูกอีกไม่นานละ อย่างมากก็ปีครึ่งอ่ะผมว่าออกจันทร์แล้วออกจันทร์ออกลูกให้เราได้รับประทานกันแล้วนะครับ สนใจก็รีบจองด่วนติดต่อกันด่วนเลยนะท่านผู้ชมนะภายในเดือนนี้เท่านั้น จัดโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้เท่านั้นนะพ้นเดือนนี้ไปก็เข้าสู่สภาวะปกติฤดูหนาว <laughs> เอาละท่านผู้ชมที่เคารพครับสนใจก็เอาว่ากันเลยนะท่านผู้ชมนะโคไนซี่ท่านผู้ชม
ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน